สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ผมก็ได้นำเลขสูตรที่ได้คำนวณแล้วครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด3ตัว2ตัวชุด2ตารางให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ชุด3ตัว2ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2568 กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกตั้งแต่ 17:15 น.ถึง 17:30 น.เลขท้าย3ตัวออก 557 2 572 ร่าง 69 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.เลขท้าย3ตัวบนออก 1 4 2 2 4 2 เลขท้าย2ร่าง 86 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.เลขท้าย3ตัวบนออก 082 282 เลขท้าย2 2 3 2 3 นี่เป็นผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ มาสรุปเลขเด่นครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ผมแนะนำเลขท้าย3ตัวบนของหวยฮานอยพิเศษครับซึ่งออก 557 นะครับมาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับดูหลักร้อยครับผมนำเลข5หลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณครับหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้แล้ว4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี 1 2 6 7 1 2 6 7 หลัก10ครับนำเลข5หลัก10งวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรคำนวณได้4ตัวครับ4ตัวมี 1 3 6 8 1 3 6 8 และหลักหน่วยครับนำเลข7หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรคำนวณได้4ตัวครับ4ตัวมี 1 4 6 9 1 4 6 9นี่เป็นเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 8 มิถุนายนครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัวครับ1 3 6 8จับคู่หลักหน่วย4ตัว1 4 6 9จะได้ชุด2ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ1วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ S 1 1 1 4 1 6 1 9 3วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ S 3 1 3 4 3 6 3 9 6วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ S 6 1 6 4 6 6 6 9 8วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ S 8 1 8 4 8 6 8 9ทั้งหมดในชุด2ตัวบนจับคู่ไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัวบนหวยฮานอยมาลุ้นกันใน16ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ทั้งหมด 16 ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่น 2 ตัวบนให้กับสมาชิกดูครับดูที่หลัก 10 ครับหลัก 10 ตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 4 ตัวนี้ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 1 ตัว 1 ครับ ดึงเลข 6 ตัว 1 วางที่หลัก 10 ครับและหลักหน่วย 4 ดูครับ 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 4 ตัว1ครับดึงเลข 9 ตัว 1 วางที่หลักหน่วยครับฉะนั้นชุดเด่น 2 ตัวครับผมจะนำ1และ6 2 ตัวมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน 4 ชุดครับ4และ9ครับได้ชุดเด่น 2 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ชุดเด่น2ตัวบนที่สรุปจากผู้ไว้1 4 1 9 6 4 6 9 4 ชุดครับ1 4 1 9 6 4 6 9 4 ชุดใน 4 ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย2ตัวบนชุดตรงๆตัดมาจาก 16 ชุดครับมาลุ้นครับ4 ชุดเด่นจะมาหรือไม่ครับได้เจอในกลุ่ม 16 ชุดนี้ครับสมาชิกท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวบนหวยฮานอยนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับ มาดูชุด3ตัวบนครับในชุด3ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ1 2 6 7ครับ1 2 6 7 4 ตัวนี้ดึง2ตัวครับดึงเลข2ตัวหนึ่งครับดึงเลข7ตัวหนึ่งวางที่หลักร้อยครับผมจะนำ2เลข7 2ตัวมาจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดครับ1 4 1 9 6 4 6 9จะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ2วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดครับได้2 1 4 2 1 9 2 6 4 2 6 9 7วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดครับ7 1 4 7 1 9 7 6 4 และ 7 6 9 ครับทั้งหมด8ชุดครับชุด3ตัวจับคู่8ชุดใน8ชุดนี้เป็นชุด3ตัวชุดตรงๆมาลุ้นครับ8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุด2ตัวก่อนนะครับในชุด2ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่16ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นมี1 4 1 9 6 4 6 9ครับชุดเน้นครับชุดเน้นเน้นไปที่69ครับ เน้นไปที่69ครับชุดเน้นครับเน้น69รองมาที่14ครับเน้น69รอง14ครับนี่เป็นชุดเน้นรอง2ตัวบนครับและในชุด3ตัวบนครับตามสูตรคำนวณจากคู่8ชุดครับใน8ชุดนี้ชุดเด่นที่สุดนะครับชุดเน้นเน้นไปที่269ครับเน้นไปที่269ครับ เน้น269รองที่714ครับรอง714เน้น269รอง714นะครับนี่เป็นชุดสรุปนะครับเน้นรอง2ตัวบน2ครับ1 4 6 9ครับ3ตัว2ครับ269และ714นะครับนี่คือหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับในสูตรนี้ครับผมเน้นไปที่ฮานอยพิเศษครับในรอบ 17:15 น.ถึง 17:30 น.ตามการออกนะครับ มาดูเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยพิเศษกัน ต่อนะครับเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยพิเศษงวดล่าสุด7มิถุนายนออก69ครับล่าสุดออก69นะครับมาดูหลัก10หลักหน่วยครับหลัก10นำเลข6คำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้4ตัวครับ4ตัวมี1 2 6 7 1 2 6 7 หลักหน่วยครับนำเลข9หลักหน่วยงวดละสุดคำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี3 4 8 9 3 4 8 9นี่เป็นเลขเด่นหลัก10และหลักหน่วยเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยครับมาดูการจับคู่ชุด2ตารางครับผมนำหลัก10 4ตัวครับ1 2 6 7จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ3 4 8 9จะได้ชุด2ตารางหวยฮานอยดังนี้ครับ1วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ1 3 1 4 1 8 1 9 2วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2 3 2 4 2 8 2 9 6วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้6 3 6 4 6 8 6 9 7วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ7 3 7 4 7 8 7 9ครับทั้งหมดในชุด2ตารางจับคู่ไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตารางหวยฮานอยครับใน16ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับสมาชิกดูครับดูที่หลัก10ครับหลัก10ตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ1 2 6 7นะครับ ดึง2ตัวครับดึงเลข6ตัวนึงครับดึงเลข7ตัวหนึ่งวางหลัก10ครับและหลักหน่วย4ตัวครับ1 4 8 9ครับ1 4 8 9 4ตัวดึง2ตัวครับดึงเลข8ตัวหนึ่งครับดึงเลข9ตัวหนึ่งวางที่หลักหน่วยครับฉะนั้นชุดเด่น2ตารางครับ ผมเคยนำหลัก10 2ตัว1เลข7จับคู่หลักหน่วย2ตัวครับ8และ9จะได้ชุดเด่น2ตารางหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่น2ตารางที่สุดจับคู่มาก็มี6 8 6 9 7 8 7 9 4ครับ6 8 6 9 7 8และ7 9 4ชุดใน4ชุดครับเด่นที่สุดเน้นไปที่79ครับเน้นไปที่79ครับเด่นสุดคือ79ครับรองไปที่68ครับ รองไปที่68ครับเน้น79รอง68นะครับนี่เป็นชุดเน้นรองเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยพิเศษรอบ 17:15 น.ถึง 17:30 น.ครับมาดูการสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ในงวดประจำวันที่ 8 มิถุนายนครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุด2ตัวบนล่างไว้มีดังนี้ครับในชุด2ตัวที่สรุปเด่นไว้ครับจะมี 1 4 1 9 6 4 6 9 8 6 8 7 8 7 9 ทั้งหมด7ชุดครับใน7ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นเลขท้าย2ตัวมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ทางทั้ง3ฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ VIP นะครับมาดูการสรุปชุดเน้นครับ3ตัวครับเด่นที่สุดเน้นไปที่269ครับเน้น269 2บนเน้น69ครับ2ล่างเน้น79ครับนี่เป็นชุดเน้นครับและในชุดรองครับ3ตัวเด่นที่สุดรองไปที่714ครับ2ตัวบนรองไปที่142ล่างรองไปที่68ครับนี่เป็นชุดสรุปนะครับเน้นรอง3ตัว2ตัวและ2ตัวล่างครับในชุดเน้นรอง2ตัว2ล่างครับมี6 9 7 9 1 4 6 8ทั้งหมด4ชุดนี้ก็เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดวันที่ 8 มิถุนายนครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอย พิเศษรอบ 17:15 น.ถึง 17:30 น.นะครับ นี่เป็นข้อมูลหวยเราทั้ง3,000นะครับที่ผมได้นำลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามและชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยกันได้งวดประจำวันที่ 8 มิถุนายนครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ